สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะกันนะคะ วันนี้อ่างวดนี้นะ ดังเลยนะคะ ดังตั้งแต่ต้นงวดอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะวันนี้ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่เนาะก็อย่าลืมนะคะว่าคลิปของจ๋าเนาะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะอ่ะวันนี้นะคะถ้าหากดังตั้งแต่ต้นงวดขนาดนี้นะคะ ดังแล้วจ้านะก็มาดูกันงวดที่แล้วนะคะเอาเอาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะงวดที่แล้วนะคะ เข้าเต็มๆเลยเก้าสี่เก้าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าคู่โต๊ดเนาะมันออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ใช่ไหมเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะคะอ่ะงวดนี้นะคะ เขาจัดให้มาแล้วเออก็จะเป็นนะคะ ทั้งหมดเป็นเลขชุดสามตัวแปดชุดนะคะก็ลองลุ้นดูนะติดไว้สักใบสองใบนะสองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง สองหกศูนย์ สองหกหนึ่งนะสามตัวอีกชุดต่อมานะคะนั่นก็คือศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง หก ศูนย์หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกหนึ่งอันนี้นะคะจะเบิ้ลจะเบิ้ลจะหามอีกหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นเลขที่แบบว่า ให้มาไวนะคะให้มาไวนะอ่ะต่อมานะคะเลขของชุดของคุณดุยพรานนะคะก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยเลยสำหรับงวดนี้นะคะมาไวด้วยนะก็จะเป็นนะคะ เลขเด่นเด่นก็จะเด่นห้ากับศูนย์นะสองตัวนะคะห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าซึ่ง เน้นๆเลยนะคะก็จะเป็นห้าสอง ห้าเจ็ดกับ ศูนย์เจ็ดนะอ่ะอันนี้นะคะก็ลองดูนะส่วนนะคะห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเนี่ยถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะปากกาแดงเลยนะคะมาร์กไว้ว่าเออเด่นเด้อเด่นเด้ออะไรประมาณนี้เนาะก็ลองเอาไว้ติดไว้ลุ้นกันนะอ่ามาตั้งแต่ต้นงวดก็อยากให้ได้โชคกันนะคะอ่ะต่อมานะคะชุดสัญจรสรุปสองตัวล่างอ่างวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเข้าแปดสี่ กับเก้าสี่ แปดสี่กับเก้าสี่มันจะมีบางงวดนะก็จะน่าจะหนึ่งงวดหรือถึงสองงวดเองที่เว้นไม่เข้านะคะแต่ว่าถ้าถ้าได้เข้านะก็เหมือนกับว่าเรียกเพื่อนมาเลยนะคะเรียกเพื่อนมาเข้าติดๆเลยนะคะอ่างวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างเต็มๆเลยแปดสี่ เก้าสี่นะงวดนี้นะคะ สัญจรสรุปสองตัวล่างนะให้มานะคะวิ่งหก อ่ะวิ่งหกนะคะชุดสองตัวนะคะหกหนึ่งหกห้ากับหนึ่งหกหนึ่งเก้าตัวกันนะคะ หกหนึ่งหกห้าตัวตัวเด่นนะคะตัวกันนั่นก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้านั่นเองอันนี้นะคะชุดสรุปสัญจรนะต่อมานะคะดังเจอนะคะเลขดังอ่ะอันนี้นะคะงวดที่แล้วก็เหมือนกันนะงวดที่แล้วนะคะ สำหรับนะคะก็ถ้าถ้าดังนะงวดงวดอ่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะ เขาให้มาหกศูนย์ หกหนึ่งกับสี่หก สี่เจ็ดอ่ะเออแล้วมันเข้านะมันเข้าอ่ ชุดหกหนึ่งกับสี่หก วันนี้งวดวันที่หนึ่งธันวางวดวันที่หนึ่งธันวานะคะให้มานะ เก้าสามเก้าสี่กับแปดสี่แปดห้านะคะให้มาสี่ชุดเช่นเดิมแต่จะบังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าเลขชุดเนี้ยนะคะเลขชุดเนี้ย มันมันเข้าทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ้าวแล้วงวดงวดวันที่สิบหกธันวาก็ให้มาแล้วนะงวดวันที่สิบหกธันวาก็ให้มานะคะก็จะเป็นสามศูนย์สามหนึ่งกับหกสี่หกห้า ซึ่งงวดนี้นะคะถ้าถ้าหากนะถ้าหากว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันไปชนนะคะชนกับเลขสัญจรอะ เขาให้มาสามศูนย์สามหนึ่งกับหกสี่หกห้าใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยมันไปชนกับเลขสัญจรก็จะไปชนเลขหกห้าไงหกห้าเนี่ยมันเป็นเลขที่ชนถ้าถ้าสมมติว่าให้แม่นจริงๆอ่ะทั้งสองชุดอ่ะเราเราเราเทียบกันได้เลยถ้าสองชุดจริงๆใช่ไหมอ่ะ สัญจรอ่ะให้หกห้านะแล้วก็ดังจ้าเนี่ยให้หกห้าดังนั้นนะคะทั้งหมดที่ให้มาสี่ชุดอ่ะทั้งหมดสองเจ้าเนี่ยแล้วเราเอาเอาแค่อ่า ชุดที่มันชนกันจริงๆของสัญจรกับของเจ้าดังนะนั่นนั่นก็คือหกห้าดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็เอาหกห้าไปลุ้นได้เลย เอาหกห้าไปลุ้นแบบเน้นๆสมมติว่าลอตเตอรี่อ่ะจากที่จะเอาใบสองใบอย่างเงี้ยเราก็ลองเอาสักสี่สี่ห้าใบประมาณนี้นะเอาไว้ลุ้นเพราะว่า มันให้มาชนแล้วไง ถ้าให้มาชนแล้วก็เท่ากับว่าแต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละงวดอ่ะเขาให้ให้ชนมาทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างมาตลอดเลยแล้วลองดูว่างวดวันที่สิบหกธันวาเนี่ยเขาให้มาชนจริงๆอ่ะ นั่นก็คือหกห้าแล้วลองลุ้นดูว่าหกห้าจะมาไหมจะมาบนหรือมาล่างอีกอันนี้มันก็เป็นที่น่าลุ้นด้วย ก็เลยอยากให้เพื่อนๆอ่ะติดไว้เลยนะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันเพราะว่า อยากให้มีโชคกันไงเออต่อมานะคะเลขเนี้ย ถ้าถ้าถ้าถามถึงว่าที่เคยเห็นว่าเข้าไหมมันก็เข้านะเออเข้าเข้าบ่อยด้วยนะคะนั่นก็คืออ่าเลขชุดนี้นะคะเป็นเพียงแค่แนวทางแค่นั้นเนาะงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะ ตัวเลขให้มาทั้งหมดสามชุดนะคะแปดศูนย์ สามสี่ สองสี่ แปดศูนย์ สามสี่ สองสี่นะอ่ะอันนี้นะคะก็ ลองลุ้นดูนะเพราะว่าอ่าบางทีนะคะตัวเลขมันจ๋าก็ไม่ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องออกต้องมาใช่ไหม อ่ะสำหรับชุดนี้นะคะชุดต่อมาเขาบอกว่าอ่าเลขเลขของ หวยไทยเลยอ่ะชุดของยายแลนะคะหวยไทยเลยนะ อ่าหวยไทยเลยนะคะยายแลเวอร์ชันใหม่แนวทางนะคะแนวทางเลขชุดสามตัวนะเด่นหกกับสาม เด่นหกกับสามนะคะสามตัวเอาเอาชุดสามตัวไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ลุ้นก่อนเนาะก็จะมีเก้าสองสาม ห้าสองหก สองหกเก้า สามหกหนึ่ง สี่สามเก้า แปดหกสาม สองสามแปดและนะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะที่เอามาฝากในวันนี้นั่นก็คือ สี่เจ็ดสามนะอันนี้จะเป็นหวยไทยเลยนะคะเพราะว่า เคยเข้าหลายงวดเหมือนกันนะคะ เคยได้โชคนะคะสำหรับหวยไทยเลย ก็เลยงวดเนี้ยก็เลยเอามาฝากนะคะ ส่วนนะคะที่จ๋าอยากให้เพื่อนๆน่ะติดไว้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เลขมงคลดีกว่านะคะ เลขมงคลเลยนะคะ เพราะว่าอ่างวดนี้เขาบอกว่าดัง ดังแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าดังขนาดไหนนะ แต่ว่างวดนี้ลองเอาไปลุ้นดูนะอ่าจะเป็นอ่าเขาให้ให้ให้น่าลุ้นนะคะ นั่นก็คือ เลขอายุนะคะของ พระนางเจ้าสุทธิดานะคะ อ่าลองลุ้นดูนะคะเขาเอ่อเขาให้ลองลุ้นนะคะ เลขที่น่าลุ้นนั่นก็คือ ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ สาม นะคะอ่ะอันนี้นะคะ ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม หก เออมันน่าลุ้นนะคะก็น่าลุ้นเราก็เอาไปลุ้นกันดูเผื่อจะมีโชคใช่ไหม อีกหนึ่งชุดนะคะอ่าเป็นเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะก็จะมีนะ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดสาม แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม เก้าหนึ่ง นะแอดพิมพ์นะคะอันนี้ส่วนตัวจริงๆจะชอบ เจ็ดแปดศูนย์ อ่าก็ เราก็ไม่รู้นะคะว่าเลขอ่ะ มันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมันมันมันไม่นิ่งอ่ะเออเหมือนเหมือนกับที่หลายท่านนะคะแบบว่า เหมือนจ๋าเองอ่ะงวดนี้นะจ๋าก็ยังงวดที่แล้วอ่ะจ๋าก็ยังชอบห้าเก้า เก้าห้า ห้าเก้า เก้าห้า เออแล้วอย่างเลขฝาโลงของย่าเฒ่าอ่ะ หกแปดสี่ตามมาตลอดเลยนะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอจ๋าหยุดตามปุ๊บเนี่ยงวดงวดแนวงวดวันที่หนึ่งธันวาออกเฉยเลยแปดสี่ล่างโอ้ถ้าหากเพื่อนๆที่ได้ตามเลขฝาโลงมาตลอดโอ้น่าจะได้โชคกันนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเริ่มใหม่เลยนะคะเผื่อจะมีเงินเที่ยวปีใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านอ่านอนหลับฝันดีนะคะขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ